สวัสดีครับ เด่นล่าง2ตัว สูตรที่2แล้วนะครับ ใครๆก็ อยากจะถูกมีโชคกันนะครับ สูตรที่2นี่ ยังไม่หลุดครับสูตรที่2นี่18 15 งวดนะยังไม่หลุดนะ16สิ16 งวด ที่แล้วเข้าอยู่ เข้า แล้วอาจจะหลุดก็ได้ นะครับเป็นตัวไหน อุที่แล้วเข้าตัวไหน สูตรที่2นะครับจำได้ไหม งวดใหม่นี้เป็นตัว ที่คุณรักหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบก็ ตัด ปัดทิ้งก็ได้ครับอาจจะไม่มา เข้า ไม่หลุดอาจจะมาหลุดงวดนี้ เอายังไงดี โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับสูตรที่2แล้ว สูตรที่2แล้วเหลืออีก4สูตรวันนี้น่าจะเสร็จนะ อยากจะดูไอ้ครบไหมครับ ครบทุกสูตรเลยนะ กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ไปด้วยเลยครับ มีตัวไหนบ้างสูตรที่2ไปกันไวๆครับ นี่คือ งวดที่5ครับ4กับ0ออก3 0ไปอย่างไวงวดที่6 0กับ6ออก1 6ไม่หลุดนะ งวดที่7 0กับ6ออก6 2อันแน่ มา6งวดที่8 1กับ7ออก1 1มา1งวดที่9 1กับ7ออก6 7นี่ครับ มา7งวดที่10 5กับ1ออก9 1นั่นแน่เข้าตลอดใช่ไหมครับ ออก9 1ยังบ่หลุด11 4กับ0ออก4 6 5น่าสนใจนะครับ4 6 4 6นะ งวดที่11แล้วครับงวดที่12 6กับ2มา6 6มันเบิ่นครับมันเบิ่นเบิ้ล13 4กับ0ออก4 4อันนี้ก็เบิ่น นะ มันเบิ้ล บ่อย มันชอบเบิ้ลล่าง06ข้างบนนี่ชอบหามหน้า เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังแล้วก็หามไปเผาเลย06ออก63วันนี้ จะเป็นยังไงบ้างครับบนล่างนี่คิดว่าจะเบิ้ลจะหามไหม4กับ0ออก1 4อ๋อมา4ครับ4แล้วนะ เป็นยังไงครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์ให้ด้วยครับแชร์ไปที่ไหนไกลๆหลายๆ แพลตฟอร์มนะครับ งวดที่16 1กับ7ออก91นะครับ91มา1มา1นะ งวดที่17 5กับ1ออก85ถูกทุกงวดครับ งวดที่แล้วก็ถูกเห็นไหมครับนี่ งวดที่18นี่8กับ4ออก89มา8นั่นแน่19 0กับ6ออก61มา6งวดที่29กับ5หมดแล้วนะ ออก09ไม่เชื่อไปเปิดดูได้ครับ อย่าบอกว่าหวยออกแล้ว เพิ่งมาลงนะลงงวดที่แล้วนู่นครับ ไปใช้สองตาเบิ่งดู ออก09มา9นะ งวดที่21เด่น0กับ6 0กับ6มันจะมาไหม ล่างนะครับ0กับ6อ้าว นั่นไงครับ ถูกใจไหมครับงวดที่แล้วเข้าจริงๆนะ วันนี้มันจะเข้าต่อหรือไม่ กองสลากจะเป็นผู้เฉลย นะครับทุกคน วัดดวงกันไปครับยังมีอีก4สูตร แล้วยังเข้าอีก2สูตรนะ แล้วก็จะต่อเนื่องหรือไม่นั่นแน่ ไม่มีใครรู้ครับ ตอนนี้ใครที่จะสมัคร รายปีก็ได้ครับสมัครมาเลยข้อมูลลง เกือบเสร็จแล้ว 99.99 แล้ว ต่อไปก็จะเป็น รายเดือน 1,500 แล้วก็ วันที่ 10 เป็นต้นไปนี่ก็เป็นรายเดือน 600 นะครับ กดสมัครที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับที่คำว่าสมัครนะครับใน YouTube นี่แหละ วัดดวงกันไปนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นห้ามนำไปเล่น การพนันที่ผิดกฎหมาย จำไว้นะครับ โอเค ไปพบกันเลยนะครับ ไปก็ จะตามมาติดๆนะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ นะครับ ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับ ติดตามสูตรดีๆ ข้างบนนี้ก็ได้แล้วก็ปักหลัก10บนปักหลักหน่วยบน แล้วก็เด่น110หน่วยด้วยสินะ เด่น110หน่วยได้แล้ว เด่น10หน่วยบนนี่ก็ได้แล้ว เด่น10หน่วยบน ยังเหลืออีก2สูตรนะเด่น10หน่วยแต่ไม่ได้ลง เห็นมีคนบ่นว่ามันเยอะ นะนะ การบ่นนี่ทำให้เสียโอกาสนะครับพี่น้องทุกคน เพราะฉะนั้นจงอย่าบ่นแล้วก็จะได้สิ่งที่ดีๆจำไว้นะครับ การที่เงียบเราจะได้รับรู้จะได้เปรียบกว่าครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่สูตรที่2แล้ว0กับ6งวดที่แล้ว9กับ5ใครชอบ บ้าง นะครับ มันก็มีสิทธิ์มาต่อนะงวดที่แล้วมันก็มา โอเคครับเดี๋ยวเราไปพบกับสูตรต่อไป